สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่ 21 เลยครับ กติกาเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เมื่อทำการถอนพิษงูแล้วเสร็จ แล้วเก่งบอกให้ลองเดินดู ราเชนค่อยๆวางเท้าลงที่พื้น ความรู้สึกแรกในตอนที่เท้าสัมผัสกับพื้น มันเหมือนกับว่า เขาไม่เคยโดนงูพิษกัด อาการเจ็บปวดเมื่อสักครู่ มันหายไปจนหมดสิ้น เขาเองก็อยู่ในอาการที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก กลุ่มนายจ้างที่ตอนนี้ มีคำถามตัวโตๆอยู่ในหัวเต็มไปหมด และไม่รอให้เสียเวลา เอ่ยถามขึ้นมาทันที เวทีที่คนของพลานใหญ่ชายมันเรียกว่าอะไรงั้นเหรอ แล้วดินน้ำมันนานมันทำมาจากอะไรกัน แล้วสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ไหม สิ่งนี้จะต้องทำให้วงการแพทย์สั่นสะเทือนแน่นอน ฉันละอยากให้เจ้าแฮนเดอร์สันมันมาเห็นเสียจริงๆอยากจะเห็นสีหน้าของมัน ว่าจะทำหน้ายังไง ศาสตราจารย์แซมเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ใช่ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าหากวิธีนี้ถูกส่งต่อให้กับแพทย์ทุกคน มันคงจะช่วยเหลือผู้คนได้มากมายมหาศาล ที่สำคัญไม่ต้องสนใจว่า จะเป็นงูพิษชนิดไหน ก็สามารถทำการรักษาได้ทั้งหมด ศาสตราจารย์แคทเธอรีนเอ่ยขึ้นมาอีกคน ศาสตราจารย์ดนัยเลยหันไปถามพรานใหญ่ ว่าสามารถทำอย่างที่ทั้งสองคนนั้นขอมาได้ไหม มันไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ใช้ได้ ต่อให้เอาดินที่ว่านั้นไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะของพวกนี้ หากไม่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ก็เป็นไปไม่ได้ ขนาดพวกผมเอง ก็ยังทำไม่ได้ ในพวกผม มีแค่ไอ้เก่งกับไอ้กล้าเท่านั้นที่ใช้ได้ อีกอย่างจะต้องใช้คาถากำกับด้วย เท่าสิงห์อธิบายให้กลุ่มนายจ้างฟัง ทั้งศาสตราจารย์แซมและแคทเธอรีนต่างก็ทำหน้าสงสัย และไม่เข้าใจ ศาสตราจารย์ดนัยจึงเป็นคนอธิบายให้ทั้งสองฟัง เมื่อได้ฟังที่ศาสตราจารย์ดนัยอธิบาย ทั้งสองคน ก็มีสีหน้าผิดหวังและเสียดาย แค่นี้ยังเจ็บๆถ้าพวกแกได้มาเห็นเหมือนอย่างฉันรับรองว่าพวกแกจะช็อกจนตาย ศาสตราจารย์จรเอ่ยขึ้นมาอีกคน เพราะเขาเอง ก็เคยเห็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เกินกว่าที่จะเชื่อมาได้แล้ว หากไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเอง ต่อให้จะเป็นใครก็ตาม มาเล่าให้ฟัง จ้างให้ตายเขาก็ไม่เชื่อ รุ่งเช้าก็เป็นวันที่ธินกรและเพื่อนอีก3 คน จะต้องกลับไปที่ฐาน ตามที่บอกกับทุกคนไว้ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่ม บนเนินหลังหมู่บ้าน ที่พรานใหญ่ให้คนของเขาและชาวบ้าน ไปช่วยกันทำขึ้น เป็นลานลงจอดชั่วคราว ทั้งสี่หันมากล่าวลากับทุกคนทีละคน จนมาถึงพรานใหญ่ ธินกรก็เอ่ยกับเขาว่า คุณเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด ฝากดูแลเธอให้ดีด้วยนะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่มีค่า และควรจะดูแลอย่างดีที่สุด แดนทำหน้างง ก่อนจะเข้าใจ เมื่อธินกรหันไปมองทางนุสรา เขายิ้มให้ พยักหน้าเป็นการตกลง ชนนมองไปยังนิสา ที่ตอนนี้ กำลังพูดคุยกับนุสราและอรณี เขาอยากจะมีเวลามากกว่านี้ อยากจะได้พูดคุยกับเธออีก และอยากเห็นเธออยู่ที่นี่อีกสักหน่อย ฉันขอตัวไปก่อน และขอให้พวกเธอโชคดีล่ะ นิสาเอ่ยกับสองสาว นุสราและอรณีพยักหน้าให้เป็นการตอบรับ ก่อนจะเอ่ยว่า ขอให้เธอโชคดีเช่นกัน ทีหลังก็อย่าให้โดนจับแบบนั้นอีกล่ะ คราวหน้า อาจจะไม่มีใครไปช่วยเหลือได้ทันเวลาแบบนี้อีกแล้ว อรณีเอ่ยตอบ ยิ้มให้เธอ ถึงตอนเจอกันใหม่ๆจะไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ แต่พอจะต้องจากลากัน มันก็ทำให้ รู้สึกใจหายไม่น้อย นิสายิ้มตอบ ก่อนจะหันไปเอ่ยกับนุสราว่า เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก ดูแลเขาให้ดีล่ะ เพราะไม่งั้นเธออาจจะต้องเสียเขาไปให้คนอื่นเลยก็ได้ แล้วจะมาเสียใจเอาทีหลังนะ นุสราสบตากับเธอ พยักหน้าให้เบาๆ ก่อนจะเอ่ยว่า เธอเองก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ขอให้โชคดี นิสาพยักหน้าแล้วยิ้มให้ หันหลังจะเดินจากไป แต่เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ก่อนจะหันกลับมาเอ่ยว่า ฉันหวังว่าพวกเธอสองคน คงจะไม่ให้เรื่องของเขาคนนั้น ทำให้พวกเธอต้องแตกคอกัน แล้วผิดใจกันเองนะ บางครั้งการพูดคุยกันอาจจะเป็นทางออกที่ดี พวกเธอว่าอย่างนั้นไหม ว่าแล้วก็ยิ้มให้ ก่อนจะหันหลังเดินไปที่หอ เธอหมายถึงอะไร ทำไมเราต้องแตกคอกันล่ะ พูดออกมาตรงๆเลยไม่ได้หรือไง อรณีเอ่ย เพราะไม่เข้าใจในคำพูดของเธอ นุสราไม่ได้เอ่ยอะไร เธอเข้าใจในคำพูดนั้นของอีกฝ่ายดี นิสาหันไปมองที่ชนน แล้วหยุดเดิน ก่อนจะยิ้มให้เขา แต่ไม่ได้พูดอะไร คล้ายกับจะพูดด้วยสายตาว่าแล้วเจอกันใหม่ ก่อนจะเดินต่อ แต่มีเสียงของเขาดังตามมาว่า เตรียมคำตอบของคุณไว้นะครับ เดี๋ยวผม จะไปขอรับคำตอบนั้นจากคุณ ผมสัญญา จำไว้ให้ดีนะครับ นิสาหันมายิ้มให้เขา มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขาถึงกับใจสั่น จนต้องเผลอยิ้มตอบ แล้วก็ขยิบตาให้เขาอย่างน่ารัก จ้องไม่วางตาเลยนะพี่นนท์ อยากจะตามเธอคนนั้นไปงั้นเหรอ จะเอาแบบนั้นก็ได้นะ เผื่อจะได้มีพี่สะใภ้กับเขาบ้าง อรณีเห็นพี่ชายมองตชด.สาวอย่างไม่วางตา ก็เอ่ยแซว ก่อนจะทำหน้าทะเล้นยักคิ้วให้ เพ้อเจ้ออะไรของเธอ เห็นฉันเป็นผู้ชายหน้าหม้อขนาดนั้นเลยหรือไง ฉันเห็นว่าเธอน่าสนใจดี ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น มาว่าแต่ฉัน แล้วของตัวเองล่ะ ไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวก็โดนพวกสาวๆในป่าฆ่าไปกินเสียก่อน จะมาร้องไห้ขี้มูกโป่งฉันไม่โอนะ ชนนตอบกลับน้องสาว ไม่มีวันนั้นหรอกย่ะ อรณีตอบกลับพี่ชายทันที เชิดหน้า ก่อนจะทำจมูกย่นปากยื่นให้กับเขา ตอนนี้ ที่เหลือแค่คณะเดินทางกับกลุ่มของศาสตราจารย์แซมและแคทเธอรีนเท่านั้น ที่ยังอยู่ที่นี่ นุสรามองเห็นคนของพลานใหญ่ กำลังถือปิ่นโต จะไปที่ไหนสักแห่ง เธอเลยเอ่ยถาม ก่อนจะได้คำตอบว่า กำลังจะนำข้าวขึ้นไปให้พลานใหญ่ ที่กระท่อมบนเนินเขา นี่ก็ใกล้จะบ่ายแล้วแต่เขายังไม่ได้ทานข้าว เพราะมัวแต่ไปช่วยชาวบ้าน เธอก็เลยเอ่ยว่า เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปให้เขาเอง ก่อนจะรับปิ่นโตนั้นมา นุสราขึ้นมาถึงที่กระท่อม แต่ก็ไม่เห็นเขา เธอเลยรอเขาที่แคร่ไม้ใต้ต้นตะแบกใหญ่ บรรยากาศข้างบนนี้ ดีเสียจนทำเอาเธอรู้สึกง่วง เลยล้มตัวลงนอนตะแคง แล้วหลับตา ก่อนจะผล็อยหลับไป ร่างสูงใหญ่เดินเข้ามายังหญิงสาว ที่กำลังหลับอยู่ เขานั่งลงตรงหน้า ก่อนจะพินิจดูดวงหน้างามไร้ที่ตินั้นนิ่งๆตอนเธอหลับ มันช่างน่ารักน่ามองยิ่งนัก ก่อนจะจ้องอยู่แบบนั้นอีกพักใหญ่ ลมหายใจที่สม่ำเสมอของเธอ บอกว่า ตอนนี้เธอกำลังหลับลึก เขาปล่อยให้เธอหลับไปทั้งอย่างนั้น ไม่ได้ปลุกเธอขึ้นมา เธอคงจะเหนื่อยเพราะตั้งแต่เช้า ก็เห็นเธอยุ่งอยู่กับชาวบ้าน แล้วก็หันไปเห็นปิ่นโต ที่วางอยู่ไม่ไกล ก็เข้าใจ หญิงสาว คงจะนำข้าวขึ้นมาให้เขา คิดแล้วก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ที่เธอเป็นห่วงเขา เขาอดใจไม่ไหว ยกมือขึ้นมาลูบที่ดวงหน้างามนั้นเบาๆก่อนจะลูบไปที่เส้นผมยาวสลวยสีดำขลับนั้น นึกถึงวันคืนเก่าๆที่เคยผ่านมา นุสรารู้สึกตัวตื่น ค่อยๆลืมตาขึ้น ก่อนจะเห็นว่าเป็นพลานใหญ่ ที่กำลังนั่งมองดูตอนเธอหลับอยู่ ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบ แล้วเอ่ยว่า พี่แดนมาตั้งแต่ตอนไหนคะ แล้วทำไมถึงไม่ยอมปลุกนุช หญิงสาวงัวเงีย แต่ยังไม่ยอมลุก มองดูเขา ที่มองมาที่เธอเหมือนกัน สบตากันนิ่ง ก่อนที่เขา จะก้มลงไปจูบที่ริมฝีปากอวบอิ่มคู่นั้นของเธอ อย่างดูดดื่ม อยู่นาน แล้วค่อยถอนออก เอาข้าวขึ้นมาให้ผมเหรอครับ แล้วคุณทานอะไรมาแล้วหรือยัง แดนไม่ได้ตอบคำถาม แต่เอ่ยถามขึ้นมาแทน ยังค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะกินพร้อมกันกับทุกคน แต่เห็นคนกำลังนำข้าวขึ้นมาให้พี่แดน ก็เลยกะว่าจะมากินกับพี่แดน นุสราตอบ ทั้งที่ยังงัวเงีย ไม่ยอมลุกขึ้น งั้นก็ลุกขึ้นมาได้แล้วครับ จะได้ทานข้าวกัน นี่ก็เลยเวลาแล้ว เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะเอานะครับ เมื่อเช้ายังไม่ได้ทานอะไรไม่ใช่เหรอ แดนเอ่ยถามเธอ นุสราไม่ตอบ และไม่ยอมลุก เพียงแค่ยกสองแขนขึ้นมา เป็นความหมายว่า ให้เขาช่วยเธอหน่อย แดนยิ้มให้กับความน่ารักของเธอ กับการอ้อนเขาที่เธอแสดงออกมา จะเป็นแบบนี้เสมอหากเขาและเธออยู่ด้วยกันเพียงลำพังแค่สองคน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นเธอจะเป็นอีกแบบ แดนโน้มตัวลงไปหา นุสราก็ใช้สองแขนเรียวคล้องไปที่คอของเขา ก่อนที่เขาจะดันตัวเองขึ้นมา โดยมีเธอลุกตามขึ้นมาด้วย เธอจุ๊บเบาๆไปที่ริมฝีปากของเขา เหมือนกับจะเป็นการให้รางวัล แต่เขาไม่ได้พอใจแค่นั้น เขาแนบริมฝีปากเข้าหาเธอใหม่ เนิ่นนานและหนักหน่วง อย่างดูดดื่ม แล้วค่อยผละออกมามองหน้าเธอ แล้วยิ้มให้ เหมือนจะบอกว่า ถ้าจะให้รางวัลเขามันต้องแบบนี้ นุสราทุบลงไปที่อกของเขาทีหนึ่งเพื่อแก้เขิน ทั้งคู่รับประทานอาหารด้วยกัน ก่อนที่จะแยกกันในตอนบ่ายแก่ๆแดนต้องออกไปช่วยชาวบ้านจัดการกับหมูป่า ที่เข้ามาสร้างปัญหาอยู่ในขณะนี้ อย่างเร่งด่วน เช้าวันต่อมา ทั้งคณะลงความเห็นกันว่า จะออกแกะรอยไอ้โทนตาเดียว กระทิงร้าย ที่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ ที่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน โดยจะแบ่งคนออกเป็นหลายกลุ่ม เป้าหมายคือการแกะรอยเพื่อหาตำแหน่ง และคาดเดาทิศทางที่จะไปของมัน หากเจอตัวมันเข้า ห้ามยิง หรือมีการต่อสู้กับมันโดยเด็ดขาด แต่จะต้องกลับมารายงานถึงตำแหน่งของมัน แล้วค่อยวางแผนกันอีกที ทั้งคณะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มละ8คน รวมกับชาวบ้านก็เป็นกลุ่มละ10กว่าคน แต่ละกลุ่มจะมีพานลูกน้องของเขาอยู่2คน เพื่อเป็นพี่เลี้ยง เมื่อทุกคนพร้อมก็เริ่มแผนการทันที ไอ้โทนทิ้งรอยเท้าไว้มากมาย เหมือนมันพยายามจะให้เป็นแบบนั้น เหมือนต้องการที่จะให้พวกมนุษย์ออกติดตามมัน แล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น เมื่อตามรอยเท้ามันไปอยู่ดีๆ รอยเท้าของมันก็จะหายไป เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง ซ้ำไปซ้ำมา เส้นทางที่มันเดิน ก็เป็นรอบๆหมู่บ้าน ไม่ไกลเท่าใดนัก วันแรกของการแกะรอย ไม่มีความคืบหน้าใดๆ เหมือนกับว่า มันต้องการจะปั่นหัวของผู้ที่ติดตามตัวของมันเล่น บางที มันอาจจะกำลังหัวเราะเยาะฝ่ายของมนุษย์ ที่โดนมันหลอกแล้วหลอกเล่า กูว่าไอ้กระทิงโทนตัวนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นา ดูมันจะรู้เยอะเกินสัตว์ป่าไปไกลแล้ว ถึงขนาดที่ว่าเก็บรอยตีนส่อนรอยตีนของตัวมันเองได้ เท่าสิงเอ่ยกับพลานรุ่นน้อง นั่นสิพี่ แล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนไกล ยังวนเวียนป่วนเปลี่ยนอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนี้อีก เหมือนจงใจหล่อให้พวกเรา เพื่อสนุกสนุกยังไงก็ไม่รู้ นี่มันเกินกว่าสัตว์ป่าธรรมดาไปไกลโค พลานมองเอ่ยตอบ เขาเองก็เพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรก ที่สัตว์ป่า จะทำได้ถึงขนาดนี้ ถึงขนาดทำเอาหมาไอ้ดำอีแดงหัวหมุนเสียหมาถึงกลับไปไม่เป็น เห็นแบบนี้ถ้ายังเรียกว่าสัตว์ป่าธรรมดาธรรมดาอยู่อีก ข้าก็หาคำตอบมาอธิบายไม่ถูกละ พลานเสยเอ่ยขึ้นมาบ้าง เกาหัวกลากกลาก คืนนั้นทุกคนลงความเห็นว่า จะใช้การดักแทนการแกะรอย อาจจะใช้วิธีนั่งซุ่ม หรือนั่งห้าง ตามแต่สถานที่จะอำนวย โดยอาศัยการคาดเดาถึงทิศทางที่มันจะไป รุ่งเช้าทุกคนมารวมกันที่เรือนพัก เพื่อพูดคุยหารือกัน ถึงแผนการในวันนี้ แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืน ดังขึ้นมาสองนัดซ้อน ซึ่งเสียงที่ได้ยินอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ทุกคนหันมามองหน้ากัน ก่อนจะรีบหยิบเอาอาวุธ และมุ่งหน้าออกไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงนั้นในทันที แล้วก็มีเสียงปืนอีกหนึ่งนัด ดังตามมา เมื่อจับพิกัดได้แน่ชัด ทุกคนก็ไม่เสียเวลา ที่จะหยุดฟังเสียง แต่มุ่งหน้าไปยังจุดที่ได้ยินเสียงปืนในทันที เมื่อไปถึง ภาพที่เห็น มีชายหนึ่งคน กำลังโดนไอ้โทนขวิด จนลอยขึ้นไปบนอากาศ ก่อนจะหล่นลงมาที่พื้น เท่านั้นไอ้โทนมันยังไม่หนำใจ มันเอาตีนของมันที่มีกีบเท้าคมๆย่ำลงไปบนร่างของชายคนนั้นอีกหลายที ส่วนชายอีกคน ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เล็งปลายกระบอกปืนลงมาที่ร่างของไอ้โทน แต่ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่า ปลายปืนส่ายไปส่ายมา เพราะมือที่สั่นของเจ้าของ หน้าตาเองก็แตกตื่นลนลาน เหมือนกับกำลังจะช็อก มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด เป็นของพลานใหญ่ เข้าที่สะโพกด้านซ้าย ไอ้โทนชะงักทรุดลงไปนิดหนึ่ง ก่อนจะทรงตัวได้ แล้วพุ่งทะยานหนีไปอีกทางทันที มีเสียงปืนดังตามมาอีกหลายนัด แต่ไม่เข้าเป้า เพราะองศาการยิงไม่ได้เอื้ออำนวย เพราะติดสิ่งกีดขวาง ทุกคนรีบเข้าไปดูที่ชายเคราะห์ร้าย ที่นอนนิ่ง เมื่อมาถึง ก็เห็นว่าเขา ได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะโดนทั้งเขา และกลีบเท้าของมันเข้าหลายแผล ได้การละโดนลูกกระสุนของพลานใหญ่เข้าไป ไม่เจ็บหนัก ก็ไปไหนได้ไม่ไกลแน่นอน เฒ่าสิงเอ่ย พร้อมทั้งขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ก่อนจะเดินไปดูร่องรอยและรอยเลือดที่มันทิ้งไว้ ต่อให้มันจะเก็บรอยตีนตัวเองของมันได้ แต่มันคงจะเก็บเลือดของตัวเองไม่ได้แน่ๆพลานมั่นเอ่ย พร้อมทั้งสังเกตดูรอยเลือดไปด้วย พลานใหญ่สอบถามชายอีกคนว่า มันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้คำตอบว่า ทั้งสองคน ไปดักยิงเก้ง แต่ดันมาเจอกับไอ้โทนเข้า กำลังจะลงมากินน้ำ ตนเอ่ยเตือนเพื่อนคนที่ตายไป ว่าอย่ายิง แต่เพื่อนไม่ฟัง ลั่นไกออกไปทันที แต่ไอ้โทนกลับไม่เป็นอะไร วิ่งสวนทางปืนเข้ามาใส่พวกตน ตัวเองกระโดดหลบ แต่เพื่อน โดนมันชนและขวิดซ้ำเข้าเต็มๆตัวเขาเองเลยรีบปีนขึ้นต้นไม้ หวังที่จะยิงช่วยเพื่อน แต่ไอ้โทนมันกลับไม่เป็นอะไรเลย แล้วสิ่งที่ชายที่รอดชีวิตมาได้ บอกกับพลานใหญ่ ทำเอาทุกคนถึงกับขนลุกก็คือ มีร่างของชายที่ดูน่ากลัวคนหนึ่ง ดวงตาสีแดง นั่งอยู่บนหลังไอ้โทนด้วยในขณะนั้น เมื่อได้ฟังที่ชายคนนั้นเล่าจบ ทุกคนก็หันมองหน้ากันเอง ก่อนจะมองไปที่พลานใหญ่ ว่าเขาจะเอายังไงต่อ พลานใหญ่แนะนำว่า ให้กลุ่มนายจ้าง กลับไปรอที่หมู่บ้านก่อน เพราะการตามรอยสัตว์บาดเจ็บ อันตรายมาก เดี๋ยวเขาและคนของเขา จะเป็นคนจัดการเอง แต่กลุ่มนายจ้างไม่เห็นด้วย เพราะอยากจะเห็นกับตาว่า ไอ้โทนจะมีจุดจบ และตายลงแบบไหนและยังไง เมื่อกลุ่มของนายจ้างต้องการอย่างที่ว่ามา พลานใหญ่ก็ไม่ได้ขัดอะไร เพียงแค่เอ่ยกำชับอย่างหนักแน่นและย้ำว่า ทุกคนต้องระวังตัวกันให้ดี ถ้าเขาบอก หรือสั่งอะไร ก็ให้ปฏิบัติตามทันที เพราะเหตุการณ์ในเวลานี้ณตอนนี้ มันอันตรายอย่างถึงที่สุด ทั้งคณะก็แกะรอยของไอ้โทน มาจนถึงลำห้วยแห่งหนึ่ง ที่รอยเท้าของมัน วิ่งข้ามไปอีกฝั่ง ดูจากรอยเท้าของมันที่ก้าวสั้นลง เป็นสัญญาณว่า มันกำลังเจ็บหนัก ทุกคนกำลังจะตามรอยเท้าของมันไป ยังอีกฝั่งของลำห้วย แต่พลานใหญ่บอกว่าไม่ใช่ แล้วชี้ไปอีกทาง เขาเดินลงไปตามลำห้วย ได้ประมาณ300 เมตร ก็ตัดขึ้นข้างลำห้วย ซึ่งเป็นทิศทางที่ทุกคนผ่านมา ต่างก็แปลกใจ ว่าทำไมเขาถึง เดินตัดกลับไปทางเดิม ทุกคนกำลังจะเอ่ย แต่พลานใหญ่ชี้ให้ดู ที่พื้น ก็เห็นว่าเป็นรอยตีนของไอ้โทน มาโผล่ตรงนี้ ทุกคนมองหน้ากัน เหมือนจะเริ่มเข้าใจว่า ไอ้โทน กระทิงปีศาจตัวนี้ มันร้ายกาจยิ่งนัก ถึงขนาดรู้จัก ล่อหลอกแซงว่ามันไปอีกทาง แต่ตัวมันดันวกกลับมาทางเดิม ไอ้เปรตนี่มันร้ายไม่เบา คิดจะมาสับข้าหลอกให้พวกกูดูโง่ แล้วคงจะหัวเราะราศีท่า เท่าสิงเอ่ยแค่นๆทุกคนเองก็ไม่ได้เอ่ยอะไร แต่ก็เห็นด้วยกับคำพูดของเท่าสิง การแกะรอยติดตามยังคงดำเนินต่อไป ร่องรอยของมัน พาทุกคนมายังหน้าผาแห่งหนึ่ง ไม่สูงมากนัก แต่มีต้นไม้และพุ่มไม้หนาแน่น เหมาะแก่การซ่อนตัว ทุกคนเดินสำรวจอย่างระมัดระวัง ค่อยๆกระจายตัวกันออกไป พลานใหญ่เดินขึ้นไปบนหน้าผา แล้วก้มลงมามองยังพื้นข้างล่าง มันไม่สูงเท่าไหร่นัก ราเชนและนาวิน กำลังจะแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูข้างใน พลิบตานั้น พลานใหญ่ก็สังเกตเห็นอะไรที่ผิดปกติบางอย่าง เขาตะโกนออกมาสุดเสียง คุณราเชนคุณนาวินถอยออกมา พร้อมทั้งหมาไอ้ดำอีแดงก็เห่าออกมา ทันใดนั้น ร่างสีดำขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมา มันคือไอ้โทน ที่ซุ่มเงียบ รอจังหวะ ให้มนุษย์คนไหนสักคนเข้ามาใกล้ ในระยะของมัน แล้วจึงจะพุ่งสวนออกมา ทั้งราเชนและนาวินที่บัดนี้ ขาแข็งค้าง ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนนิ่ง เพราะตกใจ พลานใหญ่ออกแรงวิ่งสุดกำลัง ยกปืนในมือขึ้น ลั่นไกไปทันทีโดยไม่ต้องเล็ง ลูกกระสุนเข้าที่บริเวณลำคอ แต่ไม่ใช่จุดสำคัญ มันสวนเซเล็กน้อย เอียงตัวหันกลับมาที่เขา แล้วก็พุ่งทะยานเข้าหาเขาทันที นายแดนระวัง แดนระวัง พี่แดน มีเสียงเรียกชื่อของเขาเสียงดัง พลานใหญ่หยุดวิ่ง ยกปืนขึ้นเล็ง เมื่อได้ตำแหน่งที่แน่นอนและเป็นจุดตาย เขาก็ลั่นไกออกไปทันที แล้วพยายามเบี่ยงตัวหลบร่างของมัน กระสุนเข้าที่หน้าผากของมันจังๆแต่ด้วยความเร็วของมันที่วิ่งมาสุดกำลัง ก็ชนเข้าที่เขาอย่างแรง จนร่างของมันและเขา ร่วงลงไปจากหน้าผาด้วยกัน มีเสียงกรีดร้องอย่างตกใจ ทั้งของนุสราและอรณีออกมาเสียงดังลั่น จบตอนที่21ค่ะ ค้างไหม เดี๋ยวถ้าค้างเรามาต่อกันตอน22ครับ กติกาเดิมกดติดตามให้แอดเยอะๆครับเดี๋ยวรีบมาต่อให้